บมื้อนี้นะครับผม รอบหาคันนะครับผมก่อนสงกรานต์นะครับ แต่ว่าก็ยังเหลือตักกับแนวคาดแล้วก็สี่สิบแรงนะครับสามคัน ก่อนจะหยุดสงกรานต์ที่เฮ็ดสามคันก็พอนะครับเฮ็ดตัก เฮ็ดแนวคาดมันแล้วก็สี่สิบแรงนะครับแถวๆสระแก้ว ขอนแก่น สุรินทร์นะครับผมตอนนี้ก็ นี่แหละมาเฮ็ดสี่สิบแรงนะครับบ้านนี้เคยมาเฮ็ดแล้วเด้อครับบ้านหนองคุ้มเงินอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แล้วก็สิไปบ้านคำปะอุงนะครับ ต่ออีก บ้านคำปะอุง เอฟ ซี เบิดบ้านนะครับผม <laughs> นั่นของบ้านคำปะอุงที่เป็นสีน้ำเงินนะครับเด้อนั่น ตัวนี้อยู่บ้านหนองคุ้มเงินนะครับ ผมมาเฮ็ดไว้ปีที่แล้วนะครับ อยู่นี่ก็ ใส่รถมาสองคันนะครับเด้อนี่แหละงานนี่บ่ได้เซาจักเที่ยครับ นี่แม่นหน้ามันหน้าหยังก็ตามเขาก็ยังได้เฮ็ดอยู่จังซี่แหละครับเบิดปีนะครับเด้อนี่จังซี่แหละครับ เดือนนี้นะครับเกือบเกือบเกือบสามสิบคันนะครับเฉพาะเดือนที่มัน มันแทบสิเบิดทั่วประเทศไทยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เพิ่นกำลังสิลงนะครับ ขุดมันไฮ่นานะครับเด้อช่วงนี่ละ อีกจักหน่อยก็ได้เอาไปยกมันไฮ่นากันแล้วนะครับ ผมตัวนี้นะครับ เพราะว่าพวก เขาเจ้าก็มีมันกันแทบทุกคนแล้วก็มีรถไถแทบทุกคนนะครับ เพิ่นเห็นกันเพิ่นก็สั่งนะครับ คนในหมู่บ้านนั้นๆนะครับอย่างเช่นบ้านคำพะอุงบ้านหนองคุ้มเงินเนี่ยเขาก็มา จนทางเป็นโศกนะครับ แถวโพชัยนะครับ เอฟ ซี โพชัย เอฟ ซี นี่แหละอำเภอใกล้เคียงนะครับ หลายแห่ง ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นสี่สิบแรงเขาก็ติดให้ได้เบิดนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ทุกระบบกระบอกสองกระบอกนะครับ ผมตัก นะครับ ได้เบิดวันจะมีงบประมาณ แล้วก็นะครับ วันจะสั่งแต่สั่งก็ต้องสั่งล่วงหน้าจักหน่อยนะครับเด้อเบิ่นไว้สั่ง สั่งช่วงงานหลาย มันก็บ่ นั่นนะครับ แต่ว่าก็ได้เร็วอยู่ครับเดือนละ จังเส้นเดือนนี้ก็ได้อยู่สามสิบคันนะครับ ผมนี่ทั้งตัก นะครับมื้อนี้ก็เฮ็ดตักนะครับ ตัก ตักนี่รู้สึกว่าจะเป็นสองกระบอกนะครับ ของ ไอ้ สระแก้วนะครับสระแก้ววัฒนานครเพิ่นเอาไปตักขี้งัวนะครับ ผม นะครับ ราคาก็บ่สูงปานใดดอกพี่น้องก็ตามวัตถุดิบในยุคนี้นะครับ ยุคนี้ เขาอยากมากแพงน้ำมูกน้ำมันแพงเบิดทุกอย่างนะครับ ผมนี่แต่ก่อนผมเติมรถตู้มาไอ้ส่งเครื่องยกมัน สองพัน ตัวนี้ผมไปกับ สามพัน นะครับบ่รวมค่าสึกหรอนะครับ รถปีอัพก็คือกันนะครับ ผมมาสองคันจังซี่ค่าน้ำมันประมาณ รู้สึกว่า ห้าพัน นะครับนี่ไปกลับ สองคันนะครับ บ่รวมค่าสึกหรอบ่รวมนี่ครับ ค่าติดตั้งนอกสถานที่นะครับเด้อมันก็แพงทุกอย่างเหล็ก เหล็กตัวนี้ขึ้นเส้นละสอง สองร้อยกว่าบาทนะครับแต่ก่อนเขา คือเขาต้องจ่ายเพิ่มอีกเกือบ ห้าหกพันบาทนะครับต่อคันเลยนะครับนี่อยู่ในนี่ เขาจ่ายเพิ่มบ่แม่นว่าขึ้นแต่เหล็กนะครับอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์ต่างๆขึ้นเบิดนะครับ นี่ บ้านหนองคุ้มเงินนะครับน้องพี่น้อง เอฟ ซี ทางใดอยาก เบิ่งนะครับผลงานเฮามาเบิ่งได้นะครับ บ้านหนองคุ้มเงินนะครับทางเข้าบ้านนะครับเลี้ยวซ้ายปั๊บรถทางมาจากโพชัยนะครับทางมาจากหนองพระองค์ไอ้ข้ามพระองค์อ่ะพุ่นละ ขวามือนะครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยมาติดตามเบิ่งกันนะครับบัดมันแล้วนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับเพิ่นกำลังไปซื้อเนี่ยอยู่ว่าซั่นว่า มื้อนี้คือหมันแต่เช้าซะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ซอยจุว่าซั่นว่ามาแต่เช้าดี นะครับสั่งสั่งผ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับของเฮาผลงานเฮานะครับ มันที่บ่คือจังเขาเจ้าขายอยู่ในอินเทอร์เน็ตเด้อครับเด้อเพราะว่าของเฮานี่ สิบ่ได้ลงพวกอินเทอร์เน็ตอยู่ในพวกไอ้อิหยังก็ บ่ได้ลงไอ้ของลาซาดง Lazada นะครับเฮากะนี่แหละแล้วถามลูกค้าว่าลูกค้าเอาบ่ผ้านะครับ นี่แหละก็สิเป็นกากบาทสองชั้นนะครับเด้อตัวนี้ สองชั้นเดี๋ยวจะให้เบิ่งนะครับ สองชั้นนะครับพี่น้องที่ยกมันพี่น้องต้องสั่งไปนำนะครับเด้อ นี่ นี่ดีกว่าเฮาไปหาซื้อเองนะครับ แล้วก็หาเย็บซึ่งเย็บก็สิบางครั้งมันอาจสิบ่ได้มาตรฐานนะครับ นี่บางครั้งมันก็หาได้เย็บบ่มีนะครับนี่เขาจะผูกหูลักษณะแบบนี้นะครับ ผูกแบบนี้ครับมีแห่งหนักแห่งแน่นนะครับเด้อตัวนี้ แห่งหนักแห่งแน่นมันบ่คือยังเพิ่นเอาผ้านี่นะครับ ผ้าเชือกแบนนะครับถ้าเอาเชือกแบนนะครับเวลาเทนะครับมันมันมันสิมันสิบ่ค่อยมื่นนะครับเด้อนี่ นี่ถ้าเอาเชือกตัวนี้นะครับเทหน่อยเดียวก็มื่นแล้วนะครับนี่ แต่ว่าถ้าเป็นเชือกแบนเพชรหูเนี่ยมันบ่ค่อยมื่นนะครับเด้อนี่ ตัวนี้ แล้วก็บ่ค่อยหมั่นซ้ำซ้ำเชือกงัวเชือกควายเฮาดอกครับนี่นี่ ของที่ง่ายนะครับนี่ ตัวนี้มื่นตุลุยลงรถนะครับนี่ นี่ใส่ใส่ใส่เส้นประมาณเบอร์เจ็ดนะครับเด้อเบอร์เจ็ดใส่กลาง ส่วนด้ายตัวนี้นะครับผม บ่แม่นด้ายผ้าธรรมดาบ้านเฮาเย็บผ้าเย็บแพรเฮานะครับ มันจะเป็นด้ายที่ว่าเฮาสั่งมาจากจังหวัด โรงงานจากชลบุรีนะครับสั่งอาทิตย์สองอาทิตย์จังสิได้นะครับรอบนึง นะต้องสั่งล่วงหน้าเขาเจ้าเป็นสองอาทิตย์พุ่นละนี่ ด้ายเย็บเย็บเป็นสามร่องคาดกระบาดกะกลางสองสั้นนะครับ ส่วนผ้านั้นเฮาก็เรียกใส่ผ้าที่หนานะครับเด้อนี่ ถ้าบางเฮาสิบ่ให้เขาเจ้าเอามาให้เฮานะครับเฮาใส่เรียกเรียกใส่ผ้าหนานะครับ ความหนาเฮาจับเบิ่งก็รู้นะครับมันสิเป็นสีเข้มแล้วก็เส้นใหญ่นะครับเด้อนี่ นี่ นี่ครับสวยๆ <coughs> นี่แหละพี่น้องกากบาทคาดจังซี่แหละ ผูกหูให้เรียบร้อยสี่ทิศแห่งยกแห่งยกหนักนะครับแห่งแน่นนะครับเด้อตัวนี้ อันนี้ไอ้ เอฟ ซี เพิ่นสั่งมาหลายผืนเติบอยู่นะครับเพราะว่า ไม่นั้นเฮาก็ต้องได้ตัดคือเก่านะครับ แล้วก็บ่ได้เกินกันแต่ว่าคุณภาพเกินเกินกับที่เกษตรกรเฮ็ดเองก็แล้วกันนะครับผม นี่ผมเน้นย้ำเพราะว่าเฮา เฮาเฮ็ดให้ให้ดีๆเลยนะครับตัวนี้ยกสามร่องนะครับ โอเคนะพี่น้องเรียบร้อยนะครับแล้วขยับรถแล้วก็ที่ล้องครับเด้อ ตัวนี้นะครับ L สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด อยู่บ้านหนองขุมเงินนะครับผม ตัวนี้นะครับรถอัตโนมัติมีรุ่นหกหูนะครับกันกระชอกพร้อมนะครับ กำลังติดสติกเกอร์นะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ ชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงเท่านั้นแหละครับพี่น้อง แล้วแต่ขึ้นอยู่ความกับความยากง่ายนะครับ นี่ตัวนี้ ก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับหูจุงหูจับคือเก่านะครับ มองตั้งแก้วน้ำนะครับผมผู้ใดติดตั้งเราตั้งยาก็ได้นะครับ นี่ครับ ผู้ใดเข้าไปเบิ่งในช่องเฮาก็ได้นะครับ หรือว่านี่ครับ อูของเฮานะครับ ตัวนี้ก็บนล่างดามทั้งหมดนะครับผมเพื่อ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งใหม่นะครับที่ได้เบิ่งจุดต่างๆได้นะครับ นี่ครับตัวนี้ บนและล่างนะครับผม ตัวนี้หุ้มหัวให้นะครับกันสีกนะครับเด้อ ตัวนี้สามารถถอดออกได้นะพี่น้องถ้าพี่น้อง บ่ถนัดก็ถอดออกได้นะครับเก็บไว้ในบ้านในซองถ้าถ้าบ่ถอดก็บ่เป็นหยังครับ ทางนี้ก็จะเป็น กระบอกใหญ่ๆนะครับผม เจาะ หัวจระบีให้นะครับตัวนี้นะครับ บนและล่างนะครับผมตัวนี้ ครับแล้วก็มีสะท้อนแสงหูกระจกกระจกนะครับ control นะครับใกล้มือดีนะครับเด้อตัวนี้ control นะครับ จังหวะอยู่ใกล้ๆมือนะครับผมเราไม่ต้องยื้อมือไกลตัวนี้ก็อยู่ติดๆกันนะครับผมตัวดึงดึงปลดนะครับเด้อ นะครับ ปากนกแก้วครับพี่น้องครับพยายามท้ายจระบีให้ผมนำจักหน่อยนะครับเด้อ ส่วนพวกหัวองค์หัวอัดก็ไล่อัดให้เนี่ยจักหน่อยนะครับเพื่อ ยืดอายุการใช้งานของพวก บูทนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่แหละทุกอย่างเขาก็เฮ็ดให้ คือคือเก่าเบิดนะครับตัวนี้ บ่ได้ว่าเชื่อมรถบ่ได้หยังนะครับคือสามารถถอดออกได้ นะครับหรือว่าถ้าระหว่างพี่น้องเขาไถให้ไถนาเขาก็ถอดตะปลายมันออก ส่วนต่างๆส่วนอื่นเขาก็จงไว้นะครับไว้ถ่วงรถเขานะครับ หรือเวลาเขามีงานเร่งด่วนงานนี่งานนั้นเขาจะบ่ได้ ยากนะครับคือเขาเอางาใส่แล้วก็ ไปใส่งานได้เลยนะครับบ่ต้องถอดนะครับเวลาเขา เฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับเสียเวลาเขาซื่อๆดอกพี่น้องเฮ็ดนาก็บ่ได้ไปเฮ็ดโดนหรอกครับทุกมื้อนี้เฮ็ด เฮ็ดมื้อเดียวแล้วก็แล้วนะครับทุกมื้อนี้นาก็ได้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวนะครับเอาออกไปข้างนอกนะครับ นะครับพอแล้วเป็นห่วงหลังคาว่ามันติดเข้าบ่ได้นะครับหายห่วงนะครับเรื่องตัวนี้นะครับ รับรองว่าบ่ติดชายคาหลังคาแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับเฮียนเราก็ชายคาต่ำๆนะครับบ่ได้ว่าสูงนะครับเด้อ เพียงหลังคารถเราพอดีแหละครับแต่ว่าหมดปัญหานะครับเสาเสาต่ำนะครับตัวนี้สวยนะครับ คือสบายเลยเขาเข้าบ้านเข้าซองเขาได้สบายนะครับ นี่แหละ ก็เป็นคันที่สองหรือคันที่สามนะผู้พี่น้องบ้านหนองกุมเงินนะครับ จำบ่ได้นะครับตัวนี้ ก็พยายามพัฒนานะครับผม อุปกรณ์เขาให้มันดูดีแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ให้มันทันสมัยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เลยแล้วนะครับผมเลยรถสิบล้อสบายแล้วนะครับพวกข้อพวกหยังเขาก็ปรับเขาได้ถ้าถ้ามันเลยรถหลายเขาก็ปรับเขาได้พี่น้องเด้อนะครับ นี่แหละ คันแรกผ่านไปนะครับใช้เวลาไปชั่วโมงกว่านะครับประมาณสองโมงน้อยๆนะครับก็กินข้าวกินน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นะครับ สี่สิบแรงนะครับผมนี่ นะครับสวยๆใบดันนะครับใบดันเขาก็ยังใส่ได้ ครับสวยๆดีนะครับ สูงนะครับผมสูงสูง แข็งนะครับเป็นเหล็กล่างน้ำนะครับ กระบงกระบอกใหญ่เบิดนะครับ ใบดานกับปกตินะครับ ตัวนี้นะครับเนี่ยยกขึ้นลง นะครับปกติทุกอย่างนะครับนี่ นิ่มเหมือนเดิมนะครับตัวนี้สี่สิบแรง นะครับ กระจังหน้าก็เปิดได้คือเก่านะครับใช่ล่ะสร้างกระจังหน้าใส่สร้างกระจังหน้าเปิดให้เบิ่งได้แล้ว นะครับ กระจังกระจังหน้าเขาก็ยังเปิดได้คือเก่าด้วยครับด้วยตัวนี้ ตัวนี้ก็เปิดได้คือเก่าทุกอย่างคือเก่าหมดนะครับ โอเคพี่น้องเขาไปพอกันนะครับผม คันที่สองต่อนะครับผมเป็นสีสีสีน้ำเงิน L สี่สิบเจ็ดแรงนะครับอยู่บ้าน ไอ้อิหยังอะ คำพะอุงนะครับอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ